โอ้กูก็อยากอ้วกตามมึงเหมือนกัน มามา แม่กูเกิดแม่งเอ้ยกูเป็นสตรีมเมอร์หรือกูเป็นอะไรวะเนี่ยแม่จะรู้ไหมเนี่ย มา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  โอ้โหห้อยหัวมาเลยมึงมาแบบเป็นดีๆกูก็กลัวจะแย่มึงห้อยหัวทำไม แล้วต้องกลับไปเจออีเจนคนเดิมเหรอ หรือเข้าไปไหนต่อ อีเจนจะโผล่มาไหมอ่ะ เนี่ยปิดไม่ให้อีเจนเข้า อันตรายต้องเลย
รีบออกมาจากที่นี่แล้ววะ
โอเค อย่าบอกนะ โอ้โห แน่ๆเลย ปิดแล้วเปิดได้ไหม ไม่เป็นไรได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ว้าอะไรล่ะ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  ว้าว อะแอ อะแอ แล้วไงต่อ เหี้ยอะไรโอ้ย อุ้ยมันมืดมันมืด อ๋ออ๋ออ๋อ หนูต้องทำไงอ่ะ หนูก็อีอยู่อ่ะ หนูรู้แล้วหนูอีอยู่ ต้องกดใช่หนูใช้ไอเทม เมื่อกี้หนูกด E แล้ว อ่ะ ลมแรงเหรอ สวัสดีค่ะสาธุแม่นางกวักช่วยหนูด้วยขอให้หนูผ่านเกมนี้ไปได้เถอะหนูอยากนอนแล้วหนูไม่อยากเล่นแล้ว กูไม่อยากเล่นแล้วกูไหว้พระแล้วกูเลิกเลยได้ไหม เสียนพระสำหรับ ประเทศหายใจไม่ทัน ประเทศไทยที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติและยึดถือพระพุทธเป็นสิ่งที่เคารพบูชาปูชนียวัตถุ การนำ ทำไมหายใจไม่ทันการทำพระ
พุทธรูปเศียรพระพุทธรูปสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องมาใช้เป็นของเครื่องประดับตามสถานที่เฟอร์นิเจอร์มาใช้ไม่เกี่ยวข้องกับการเคารพบูชาจึงเกิดทำให้ความรู้สึกไม่เหมาะสมสำหรับผู้นับถือพระพุทธศาสนา
หนูขอพกติดตัวไปได้ไหมอ่ะ ก็จะได้กันอีเจนนุ่นโบ หนูไม่อยากเล่นแล้ว หลอดไฟแล้วไง ให้ดูอะไรสื่ออะไรแล้วแม่นางกวักช่วยหนูด้วยกวักมันออกไป กูไม่อยากเล่นแล้ว ไฟอ๋อไฟหามเอ้ย ผมกู <laughs> ผมกู กูไม่อยากมัดผมตรงนี้แล้ว กูงง อะแอ ทำไมมันจะโผล่มาใช่ไหม อีเจนนุ่นโบมันจะโผล่มาใช่ไหม กูเล่นซ่อนแอบกับมันตลอดเวลา กูต้องเข้าใช่ไหม กูไม่อยากเข้าเลยห้องนี้มืดตื้อ โอ้ยมืดตืดบ่เข้าได้บ่ ปวดฉี่ไหมอะ ไม่เอา อ๋อกูไม่เข้าได้ไหม โอ้ยเข้าไม่ได้กูก็ไม่อยากเข้า103กูไม่อยากได้หวยด้วยกูไม่เข้า กูบอกแล้วกูไม่เข้ากูไม่อยากเข้าห้องนี้ ปิดประตูดิปิดประตู กูไม่เข้า103 09กูก็ไม่เข้า อ้าวมันจะถือกูสายตาสั้นมันมืดกูมองไม่เห็นกูสายตาสั้น ไปเล่นแล้ว F ทำไม F อ๋อ F แปลว่าเปิดไฟไงสายตาสั้นมองไม่เห็นก็เปิดไฟดิ เฮ้ยทำไม ประตูนี้เขาต้องกั้นด้วย ตู้เสื้อผ้า เล่นซ่อนแอบได้ไหม นี่แบบว่าคนแบบใช้ชีวิตอยู่หอจริงๆนะเนี่ย มีที่นอนด้วย กูไม่อยากไปไหนละ กูว่ากูนอนที่ห้องนี้ละกูกลัวละ มีเสื้อด้วย นักศึกษา เฮ้ยต้องเข้าห้องน้ำด้วยเหรอ โถส้วมไม่รู้จักล้างนะเนี่ยสกปรกเป็นคนไม่ทำกระจกก็ไม่มีอะไร ปวดขี้นะ ฮะเด้ ฮะเด้ ไม่ได้ ฮะเด้ ฮะเด้ ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม้ขวางทางต้องหาอะไรมาพังเมื่อกี้เราเห็นคนเดิน เราหาอะไรอะหาอะไรอะ ไม่อยากไปห้องอีนั่นเลยอะเราเห็นอีนั่นเข้าห้องอะ เราหาอะไร หาอะไรพังไม้ได้หาอะไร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 ดีหาอะไรพังไม้หาอะไรพังไม้เอาขันไหมขันไม่ได้เอาแชมพู เอา อะไรเราปิดประตูใส่เราทำไม อะไรกูไม่ออกก็ได้กูขอโทษ ไม่ต้องเข้ามา กูไม่ออกแล้ว ปิดดีกว่า ไม่อยากออกเลย <laughs> อะไร เดี๋ยวมันเข้ามา อะไร แม่งเอ้ยโคตรขี้กลัวเลย เอ้า ห้องนี้เปิดแล้วอ่ะ 104เมื่อกี้ ต้องเข้าเหรอ ไม่อยากบุกรุกห้องคนอื่นเลยอะ อะไร ปิดประตูให้เราทำไมเราหาทางออกไม่เจอแล้วเนี่ย เอ้าชิบหายแล้ว ห้องนี้ต้องมีคนทำร้ายกันแน่เลยอ่ะกูไม่อยากมุดเลย จริงๆ กูไม่อยากมุดเดี๋ยวมันโผล่มา อะเด้อะเด้ โอ้ my god oh my god oh my god มีอันนี้ให้กูด้วย โอ้กูก็อยากอ้วกตามมึงเหมือนกัน เอาเราเงียบทำไมวะเนี่ยเราก็ลืม เราเงียบไว้ รอให้มันเดินไปก่อน เร็ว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 กูอยากกลับบ้านอ่ะ อาซีอาซีอาซีมุดโอ้หนักกว่าเดิมอีก โอ้โห ก็น่ากลัวเลย มืดกว่าเดิมอีก กดเอฟเปิดไปใช้แม่มา แม่กูเกิดแม่งเอ้ยกูเป็นสตรีมเมอร์หรือกูเป็นอะไรวะเนี่ยแม่จะรู้ไหมเนี่ย ผีเด็ก แม่ มึงเป็นอะไร อีผีมึงอย่าเดินมากูไม่ไปหามึงหรอกอี ผี เมื่อกี้เหมือนเห็นมันอ้วกอยู่แถวนี้ เอ้ากูย่อตลอดเลย อี ก็ตารูปประหลาด ฝังรูปฝังรอยฝังอะไรนักหนา กดแถบฝังรูปทำไมภาษาทำไมเวลาเขียนในเกมต้องเขียนยาวขนาดนี้ด้วยกูขี้เกียจอ่านอ่ะ
ฝังรูปฝังรอยเป็นการทำคุณไสยอย่างหนึ่งลักษณะเป็นหุ่นตุ๊กตาสองตัวมัดติดกันเออรู้อยู่เคยดูละครไทยช่องเจ็ดอะ
หรือว่าอีผีนี่มันโดนคุณไสยเพราะว่าเขาบอกเขาป่วย อย่าบอกนะ กูหันไปแล้วจะเจอมึงอ่ะ กูต้องมุดกลับที่เดิมเหรอ อ้าวกูไม่ต้องมุดเหรอ กู จะเจอมันไหมเนี่ย ทำใจเย็นๆนะบุ๋ม 1 2 3 เป็นห้องคุณยามห้องนี่ กูชอบมากเลย กูแอบมันก่อนกูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกูแอบไว้ก่อน อะเอ๋ไม่รู้ กูแอบอีกรอบ ไม่ได้กลัวเลยนะแค่กลัวมาก อะไร กูแอบอีกอัน ได้ยินเสียงคนเดิน ได้ดิเห็นไหม เห็นไหมกูแอบถูกแล้วกูป๊อต มันมาจริง มันมาจากทางขวา โอ้ my god ดีนะเป็นคนนิสัยขี้กลัว เนี่ยมันไปทางนู้นแล้วมันปิดประตูแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก กู มึงคิดว่ากูกลัวเหรอใช่ <laughs> มันจะมาอีกไหมอ่ะ มา กดปุ่มอะไรอ่ะ กูรีบเดินเลยเดี๋ยวอีเจนนุ่นโบมาเลือดหยดอีก มา เปิดกูไม่อยากกดปิดด้วยปิดด้วยมึงปิดดิมึงปิดดิปิด เดี๋ยวมันก็มา แอบอีก เรารู้เวลาเราเจอฉากหนังอ่ะมันจะต้องเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะต้องโผล่มาหาเรามันจะอยากแดกเราเพราะฉะนั้นเราต้องแอบก่อน ถ้าเกิดเราฟัง แล้วมันไม่มาเราค่อยไป ไม่เชื่อรอบสองกูแอบอีกรอบก่อนเขาเรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้กด F เปิดไฟฉายส่องด้วยส่องด้วยเผื่อมันโผล่มาส่องส่องส่องสัก 2-3 วิถ้ามันยังไม่มา เราไปต่อ มันยังไม่มา ระดับเรา กดแอบอีกรอบ ถ้ามันยังไม่มาค่อยว่ากัน ระดับเรามันเป็นพวกขี้กลัวอยู่แล้วเราห้องนี้แหละ เปิดไม่ได้อีก ไปเดี๋ยวมันโผล่มากดแอบก่อน ทำไมมันเปิดไม่ได้วะหรือมันต้องหากุญแจก่อนมันจะโผล่มาไหมมันจะโผล่มาไหมคนหาอะไร เคยมีแต่ดูการ์ตูนผู้กล้าขี้ระแวงอันนี้อีบุ๋มขี้ระแวง กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนบอกมาอ๋อต้องกดปุ่มบอก กดปุ่มกดปุ่ม โอ้ยเหี้ยเปิดก็ช้า มึงเปิดก็ช้า แมวเอ้ยเปิดได้แค่เนี้ย ยังเอาโอ้ย เปิดตีเปิดตีเปิดตีสู แม่มันไม่เปิดอ่ะอ๋อให้ย่อเหรอ เนี่ยหัวมันแต่มา แม่งเอ้ยให้ดาวกูเริ่มโกรธคนให้ดาวแล้วเนี่ยแม่ง
มาละถึงไหนละ
หนูกลัว มาม่า แม่กูก็ไม่ใช่คนจีนกูเรียกมาม่าอยู่ตรงเนี้ย แม่งเอ้ยเอาหนูกดไม่ได้อ่ะ มาม่ากูต้องไปแอบกูต้องไปแอบแน่เลย กูต้องไปแอบ เอ๊ะหรือว่าจริงๆเราต้องไปหากุญแจวะ จะโผล่มาไหมเนี่ยหรือว่ามาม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 ่า โอ้โหห้อยหัวมาเลยมึงมาแบบเป็นดีๆกูก็กลัวจะแย่มึงห้อยหัวทำไม มึงไปทางอื่น สาเลยวะ อะไร อย่าบอกนะมันเปิดประตูได้อะ มึงเปิดกูปิดนะ มามา อะไร อะไร มา แม่กูว่าจิวแล้วป่านเนี้ย ไม่ให้กูเรียกแม่อะไรหลายรอบเนี้ย เสียงมันอยู่ตรงไหนวะ เสียงมันอยู่ตรงไหนอะ แม่กูไม่ได้คนจีนนะเนี่ยแม่ คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตากูจะไหลแล้วเนี่ยกูไม่อยากเล่นแล้วอะ กูได้การ์ดจอมากูต้องเล่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเกมต่อไปกูไม่เล่นแล้วนะ เด็กๆเกากลัว มาไม่ กูออกได้ไหมเนี่ยไอ้ มันไปแล้ว เอามึงมาเปิดให้เปิดประตูให้กูเหรอ กด F กดอะไรอ่ะชะโงก ชะโงก มาม่า มาม่า หนูอยากกลับบ้านนะมาม่า มันอยู่ในห้อง แล้วกูจะเข้าไปยังไง ไม่ <coughs> มันแค่เกมผม มีสติมีสตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเป็นนาย ใจเป็นบ่าว ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเออใช่ถูก <sighs> มีสติ <coughs> บุ๋มเก่งบุ๋มเก่งบุ๋มทำได้แค่อีผี แค่อีผีตัวเดียวเองบุ๋มทำได้ กลับไปก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งมีสติก่อนแค่อีผีตัวเดียวทำได้ถอยกลับมาก่อนสัตว์ แม่งเอ้ย <sighs> แค่อีผี ไปมากูจะตบมึงให้ดู แต่ นะ ยัง เดินไปร้องเพลงไปตีดื้อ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 ตื้อตื้อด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 ื้อมามา กูเดินไปนิดเดียวเองอ่ะ แม่งต้องเดินไปแค่ไหนวะเนี่ยแม่งเอ้ยตื้อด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 ื้อตื้อตื้อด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 ื้อ เขาอยู่ไหน เขาเดินมา น้องเจนนุ่นโบเขาเดินมา จะไม่ มาม่า อ้าวมึงกินอีกแล้ว แล้วไงแล้วไงกูต้องอยากโอ้โหขนลุกเลยแม่งเอ้ย เอาชิบหายเจอกันแล้วอ่ะ
ขวาค้างอย่าเดินไป จะเดินทำไม ก็ต้องเดินไปสุดเดินไปเกือบสุดแล้วคลิกขวาค้างแล้วก็ชะเง้ออย่างเงี้ย
อ๋อ
ชะเง้อ เออดู เออไป ซ้าย ตรง รอ ขวา เออไปได้ เออแล้วก็เดินตรงตรงไปตรง นั่นแหละซ้ายน่ะ ซ้ายซ้ายสุดปะ ที่มีไฟอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะกูไม่เคยเล่นอ่ะประตู เออ เหมือนกันกูไม่เคยเล่น
เฮ้ย กูเอาจริงไหม ยาดมเหรอ ยาดม อ๋อฟิวจริงๆด้วยน้องบอกว่าฟิว แล้วไงอะ แล้วหนูจะไปตรงนี้ยังไงอะ มาม่า ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว ไอสัตว์จะอีก็ไม่ได้จะอีก็ไม่ได้ ยังไงก็ตาย อ๋อนี่ไงเนี่ย กูไปเลย อ๋อแล้วแม่งกูก็ไปเปิด เรียกผีซะงั้น ไปไปไป ไปไปไป โอ้ยสตรีมเมอร์จะเป็นลม ชีวิตติดตู้ ไปยังไปยัง เฮ้ยเขาบอกว่าพี่อยู่ที่ไหนเหรอ ต้องถือฟิวด้วยเหรอ
ถามว่าเอาฟิวมายัง
พี่ถือมา ดูไงว่าพี่ถือยังอ่ะ เขายังเดินอยู่เลยอ่ะ แล้วไปออกไปตอนไหนอ่ะ พี่ถือมาแล้ว เนี่ยทำไมกูต้องเปิดวิทยุด้วยทำไมกูต้องกดด้วยกด
ไฟก็
ออกไปไหนอะออกทางเดิมเหรอ ชิบหาย กูเข้าตู้อีกรอบเลย กูทำใจแป๊บหนึ่ง เหมือนกูจะอ้วก
เดินหน้า ขวาสุด
อ๋อโอ๊ตหมายถึงว่าให้หนูขวาสุด
ขวา เออช่องขวาบุ๋มหันซ้ายตลอดแล้วบอกว่าขวา
แล้วบุ๋มก็ เดินค่อยๆเดินเหรอ
มึง ซ้าย ซ้าย อยู่ซ้ายแล้วก็เดินตรงไป ออกอ่ะไปออกทางเดิมอ่ะ
อย่างนี้เหรอทางเดิมคือทางไหนวะ
ขวานั่นแหละขวา ขวาขวาไอ้เหี้ยขวา
ขวาไหน
เออขวาสุดนั่นแหละไป
เนี่ยนะ
เออ ออกไปดิ
ไหนอะ
ก็ตรงไปดิ
อ๋อ
ซ้ายเปิดประตูออกไป เออเนี่ยมันก็ถึงที่เดิมมันก็เปลี่ยนฟิลแต่ตู้อะ
กูคงคอนเซปต์เดิม เอาเย็ด เย็ด หนูร้องจนตื่นเต้นเนี่ยไอออกมาเลย อ๋อนี่ไง เนี่ยมันหันเมาส์ช้า แต่ถ้าเขาหันเมาส์เร็วกูก็ทำไม่ไหว
ไม่ได้แล้ววะ เร็วสิ เร็ว
หันดิหันดิหัน หัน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  หันชิป ทำไมมันเลือดกูโซกอ่ะกูกดวิ่งไม่ได้อ่ะ ไหวไหมไม่ค่อยไหว
เฮ้ยติมนี่ดิวนะ
อ่ะ
มึงเป็นไงบ้างวะ
อ่ะ
เห็นหายหัวไปเลยอ่ะ
ไม่ค่อย
มึงยังอยู่ดีใช่ไหม
ถึงปลอดภัยถึงบ้านแล้วปลอดภัยแล้วใช่ปะ
ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อ่ะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
เย้ นี่แค่เริ่มต้น จริงปะเนี่ย เรายัง จบ demo สักทีอันนี้คือ demo เหรอ โอเค ทุกคน งั้นพี่เล่นแค่ demo แล้วกัน ถึงแม้พี่จะซื้อมา จบแล้วเหรอ
จ้าเอ๋จบไปแล้วนะคะกับคลิปของบุ๋มหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมความสนุกแบบสดๆ ได้ที่เพจ FollowBii เลยค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่ง มาดูกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย